ทำ YouTube เนี่ยผมทำอยู่ทุกวันนี้นะฮะคืออัพคลิปสัปดาห์ละประมาณ 1-2 คลิป แล้วก็มีไลฟ์สดอยู่เนี่ยครับแต่วันนี้เนี่ยอยากจะมาแชร์ว่าเฮ้ยมันได้ต่อเดือนเนี่ยมันได้เท่าไหร่ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ยังเป็นเขาเรียกว่า beginner กันยังไม่ได้เป็น YouTuber แบบ expert อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ใช่นะแต่เราจะมาแชร์ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะลงทุนทำ YouTube เนี่ยมันใช้อะไรบ้างฮะแล้วมันคุ้มทุนไหมฮะกับการที่ลงทุนไปเพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ลงทุนในตลาด Forex ผมมาทำ YouTube ผมก็เรียกว่าเหมือนเป็นการลงทุนอีกอย่างหนึ่งนะฮะวันนี้จะมาแชร์นะอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็คุ้มไหมฮะกับเงินที่ได้ต่อเดือนจาก YouTube โอเคนี่คือ Google AdSense นะฮะเห็นไหมฮะ โอเคโฟกัสช้าจริงๆเลยนะฮะโอเคนี่ Google AdSense ก็คือว่าคือเวลาคุณทำ YouTube อ่ะจะต้องทำให้ ช่องของคุณเนี่ยมันมีชั่วโมงของคนดูมา 4,000 ชั่วโมงคือรวมรูปคลิปนะแค่ 4,000 ชั่วโมงก่อนนะฮะถึงจะสามารถเปิดการสร้างรายได้ได้จะส่งไอใบของ Google AdSense มาที่ผมโชว์ดูเมื่อกี้คือใบนี้นะถึงจะ YouTube จะส่งมาให้นะครับก็เริ่มสร้างรายได้ได้จากโฆษณานะฮะแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้เยอะมากนะซึ่งผมทำมาก่อนหน้านั้นอีกนะคือผมสามารถสร้างรายได้ตั้งแต่เดือนกุมภาเมื่อปีนี้เองแต่ว่าผมทำมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่ก็เพิ่งมาจริงจังแล้วก็สามารถเปิดสร้างรายได้นะฮะผ่าน YouTube เพราะว่ามันครบ 4,000 ชั่วโมงพอดีในประมาณกุมภาพันธ์นะฮะรายได้ที่ได้เนี่ยต่อเดือนเนี่ยนะครับคือตอนนี้ผมอาจจะบอกได้เลยนะว่าประมาณเท่าไหร่คือวันนี้ผมอัดคือวันที่ 23 นะฮะเดือน 4 2021 นะฮะผมมีรายได้จาก YouTube เนี่ยอยู่ประมาณ 158.07 เหรียญนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเราผมทำมาตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษาตีว่า 3 เดือนแล้วกันกลมๆนะฮะแล้วผมจะลองเฉลี่ยให้ดูนะว่าต่อเดือนเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะฮะหาร 3 นะฮะโอเคได้ประมาณเดือนละประมาณ52เหรียญนั่นเองประมาณ 1,500 นะประมาณ 1,500 ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากก็เรียกว่าอาจจะไม่พอได้แต่ว่ามันก็โอเคนะถือว่าเป็นการ invest อีกแบบหนึ่งนะโอเคเมื่อกี้พูดถึงเรื่องรายได้ที่ผมได้ต่อเดือนว่ามันจาก YouTube เนี่ยมันได้เงินประมาณในเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ตัดรอบทุกเดือน50 50ไปนะมันจะต้องให้ครบ100เหรียญก่อนมันถึงจะเริ่มโอนเข้ามาใส่บัญชีของเราอะนะครับส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะฮะอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมีกล้องตัวนี้ผมอัดอยู่เนี่ยกล้องตัวนี้นะฮะมูลค่าก็ 13,000 นะฮะแต่ไม่ได้ซื้อเองนะฮะแต่ก็เป็นมูลค่าอย่างหนึ่งก็คือ 13,000 ไมค์ตัวนี้นะฮะเป็นไมค์ติดปกของผมเนี่ย300นะครับแล้วก็มีไฟดวงนี้นะไฟดวงนี้500 บาทนะ flash sale ซื้อมาแล้วก็คอมตัดวิดีโอตัวนู้นที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ 25,000 นะฮะบวกลบคูณหารแล้วเท่าไหร่อ่ะกล้อง DSLR นะฮะเอาดีๆหน่อยนะฮะแบบดีๆหน่อยที่จริงก็ใช้โทรศัพท์มือถืออัดก็ได้แหละนะฮะไม่ได้ซีเรียสแต่ว่ามีกล้องก็ใช้กล้องเพราะว่าคุณภาพมันค่อนข้างที่จะดีกว่านะฮะ13,000 กล้อง 13,000 บวก300บวก500บวก 25,000 นะฮะมันจะแพงกล้องกับคอมเลยนะฮะลงทุนประมาณ 38,000 บาทนะครับ YouTube เริ่มทำ YouTube นะลงทุนเท่านี้นะอาจจะไม่ต้องใช้กล้องดีๆแบบผมก็ได้นะก็กล้องมือถือก็ได้ดังนั้นเนี่ยจุดคุ้มทุนนะเราจะได้เท่าไหร่นะสมมติว่าผมได้ 52 เหรียญเนี่ยนะผมต้องได้ประมาณกี่เดือนถึงจะคืนทุนนะฮะผมน่าจะได้ประมาณ52คือเดือนละประมาณ 1,500 บาทอะพูดได้ง่ายก็คูณโง่ไปเลยนะฮะ 1,500 คูณ30ได้ไหมประมาณไม่เกิน30เดือนฮะประมาณสัก20ถึง30เดือนคุณก็จะคืนทุนของผมนะเรียกว่าก็ทำไปเรื่อยๆแต่ผมคิดว่ามันเป็น passive อย่างหนึ่งแค่นั้นเองคือมันเป็น active แล้วก็ passive ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ต้องออกแรงเลยคุณต้องออกแรงคิดคอนเทนต์ถ่ายคลิปอันนี้คือคุณต้องทำอยู่แล้วล่ะนะครับคุณต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าเวลาทำไปแล้วช่องคุณมันโตขึ้นอะไรเงี้ยยอดวิวมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะนะครับอันนี้คุณก็ไม่ต้องออกแรงแล้วสรุปว่าทำประมาณสักถ้าเกิดผมได้ rate ประมาณนี้เรื่อยๆนะประมาณ52เหรียญหรือ 1,500 บาทเฉลี่ยนะอันนี้อย่าว่าผมนะไม่ได้คิดมาประมาณ 1,500 บาทต่อเดือนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมจะคืนทุนประมาณ2ปีถึงจะคืนทุนในค่าอุปกรณ์นะแต่ผมคิดว่ามันคงต้องเพิ่มขึ้นแหละนะฮะเพราะว่าเราก็ต้องคิดคอนเทนต์ใหม่ให้คนมาแบบมาติดตามเรามา สนใจเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ค่าโฆษณาที่มันเยอะขึ้นนะฮะอันนี้ไม่ได้พูดถึงสปอนเซอร์อะไรนะเพราะไม่ได้มีเข้าอยู่แล้วนะฮะมีได้ค่าโฆษณานี่แหละฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรักกันชอบกันฮะอย่ากดข้ามนะฮะ <laughs> โอเคล้อเล่นนะฮะการลงทุนอย่างหนึ่งนะ invest อย่างหนึ่งนะแต่คุณก็ต้องอ่านคลิปคิดคอนเทนต์อะไรด้วยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดใครเริ่มทำเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปท้อนะเพราะว่าผมลองดูกราฟแล้วแหละนะครับว่ากราฟของผมเนี่ยการเติบโตมีอยู่จริงนะการเติบโตของผมเนี่ยมันเป็นกราฟแบบว่าผมขึ้นภาพไปดูนะ เห็นป่ะว่าช่วงแรกๆของผมเนี่ยกราฟมันค่อนข้างที่จะแบบนิ่งมากเลยแล้วมันก็ค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก็ต้องโตได้อีกคือช่วงแรกๆมันจะเงียบเหงามากเลยช่องมันจะไม่ค่อยมีคนหรอกแต่เวลายอด sub คุณเยอะแล้วเนี่ยนะผมคิดว่ามันก็จะโตขึ้นไปอีกทวีคูณนะครับโอเคเนาะมันก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งคุณมีหมื่น sub แสน sub มันจะยิ่งโตไวขึ้นน่ะพูดง่ายๆนะยิ่งช่องคุณ sub เยอะคุณโตจะยิ่งโตไวขึ้นแต่กว่าที่คุณจะช่อง sub เยอะคุณก็ต้องเริ่มไปอดทนนะครับอดทนทำไปนะครับก็อย่างผมก็มาแนะนำไปเชยแบบ beginner นะผมไม่ได้เป็น expert ทางด้าน YouTube คิดคอนเทนต์อะไรผมก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยผมก็จะเก่งขึ้นแค่นั้นเองแล้วก็มันน่าจะสร้างรายได้ให้กับผมได้ตลอดนะเพราะคลิปก็อยู่บน YouTube ก็มีคนเข้ามาศึกษาเข้ามาดูก็ขอบคุณนะเพื่อนๆที่มาดูคลิปมาคอมเมนต์มาเรียกว่าอะไรมาศึกษากับคลิปผมนะผมก็ได้การสนับสนุนจากคุณนี่แหละเพื่อนๆพี่ๆแหละที่ยังรักกันชอบกันยังดูกันอยู่ติดตามกันอยู่นะขอบคุณมากเลยโอเคประมาณนี้กันนะครับคลิปนี้มาเล่าให้ฟังหน่อยฮะลงทุนใน YouTube เนี่ย งบประมาณนะบานปลายไปเท่าไหร่แล้วจะจุดคุ้มทุนมีไหมมีฮะเท่านั้นเองนะฮะมาแชร์กันโอเคถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม The Forex Man ด้วยนะโอเคแล้วเกิดใครอยากสงสัยแล้วคอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้เยอะๆเลยนะคอมเมนต์ไว้เลยนะจะมาตอบแล้วกันโอเคไปแล้วสวัสดีครับ